อนเรื่องราวของร่มผู้น่ารัก
เอ๊ะ ทำร่มหายอีกแล้วงั้นเหรอ
<laughs> คือวางลืมไว้ตรงไหนกันเนาะห้องสมุดหรือเปล่าหรือว่าสวน <laughs> ขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับ
แย่มาก เดี๋ยวนี้ลูกทำร่มหายกี่คันแล้วรู้ตัวไหม
ขอโทษนะครับแม่ ฝนมันชอบตกตกหยุดหยุดฉันถึงเผลอลืมร่มอยู่เรื่อยไม่มีร่มแบบที่คอยเตือนเวลาเจ้าของลืมหยิบมาด้วยเออไงเนี่ย
จะไปมีร่มแบบนั้นได้ยังไงเล่าโถ่ อ่ะเจอ แต่ถ้าใช้เจ้านี่นะ ปากกาสร้างวิญญาณ
คืออะไรเหรอ
พอใช้แล้วแล้วจะทำให้ร่มมีชีวิตขึ้นมาได้ยังไงเล่า
เอ๊ะ เอ๊ะ ร่มฉันอยู่ไหนนะแปลกจังเลยแฮะ เฮ้ย
ก็นายน่ะเผลอลืมเอาไว้ที่อื่นหมดแล้วนี่
จะเหงย เฮ้ยจำได้ว่ามีร่มคันเก่าอยู่ เอ๊ะอ้อเจอแล้ว นี่ร่มคันนี้แหละ
โอ้โห สมเอาเรื่องเลยแฮะ
ถึงจะดูเก่าแต่ยังใช้ได้ดีเหมือนใหม่เลยนะ มั้งนะ
ไหวไหม
<laughs> ไม่รู้
เอาลองเอาปากกานี่วาดหน้าบนร่มดูสิ
วาดหน้าใสก็พอเหรอ เอาไงดีอ่ะ อ้าวเสร็จแล้ว ยุ้ย
ปิ๊งแล้ว พอวาดหน้าให้แล้วนะร่มก็จะมีจิตวิญญาณขึ้นมาล่ะเอา
เนอะ เหรออุ้ยจะ
นั่นไง ทีนี้น่ะนายลองออกไปข้างนอกสิ
ไปก่อนนะ ฮะ
ไงทีนี้ไม่น่าลืมแล้วนะเห็นไหม
โอ้ยน่ารักจัง
อ๋ออ้าว
อ๋อฝนตก โอ้ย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 อย่าดึงกันแรงนักสิเฮ้ยโอ้ยมีความสุขเชียวแฮะ
อ๋อก็เพราะว่าร่มน่ะเลยชอบฝนเนี่ยเป็นร่มชอบฝน
เออจะไปไหนงั้นเหรอ เออ
อย่า
อ๋อ เจ้าสีเหลืองเนี่ยชอบฝนจริงๆสินะเนี่ย
สีเหลือง
เออใช่สีเป็นแบบนี้ก็เรียกสีเหลืองไง นี่ เขาชอบด้วยแหละ เนี่ยอ๋อชิซุกะ
ฮะดีจ้าโนบิตะ
จะไปไหนอย่างนั้นเหรอ
เปล่าจ้ากำลังกลับบ้าน เ
เอา
อ้ยอะไรนะร่มนั่นน่ะ เฮ้ ยอดไปเลยฝากตัวด้วยนะจ๊ะสีเหลือง
งั้นชิซุกะก็ลองวาดดูบ้างไหมอ่ะ
วาดให้หน้าตาน่ารักน่ารักดีกว่าเนอะเอาละ <laughs> เออ ว้าว <laughs> เหมือนเต้นรำอยู่เลยล่ะดีจังเลย
น่ารักจังสมเป็นร่มของชิซุกะจริงๆ
โนบิตะ
นะ เอาใจอันซึเนโอะ
ให้พวกฉันวาดบ้างได้ป่ะ
ใช่ใช่
เชิญเลยเชิญ
เดี๋ยววาดหน้าหล่อๆเหมือนฉันให้เลยเอาละ
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยกระเด็นเฮ้ย
นี่เป็นไง
นิสัยเสียเหมือนใจแอนเลยแฮะ
นั่นน่ะสิ
ส่วนร่มของฉันเป็น umbrella สุดหรูสั่งตรงจากฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย อะฮะเอ๊ะ เฮ้ยเป็นอะไรไปล่ะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือว่าเจ้าเนี่ยเป็นสินค้าหรูกันเลยไม่อยากจะเปียกละมั้ง
ไม่ได้เรื่องเลย
ตุ๊กตาเรียกฝนเอ๋ยพรุ่งนี้ขอฝนอีกนะ <laughs> ขอให้พรุ่งนี้ได้เล่นกับสีเหลืองอีก อ่ะเสร็จละ
พยากรณ์บอกว่าพรุ่งนี้อากาศแจ่มใสอ่ะ
จะไอโอ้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 ยเจ็บชะมัดเลย ไปโรงเรียนก่อนนะ เออ
อ๋อฮะ อ๋อสงสัยว่าอยากจะให้พาไปด้วยเหรอ
วันนี้อากาศดีเลยไม่ได้ใช้หรอก
อะไรนะฝนจะตกอย่างนั้นเหรอ
จะจริงแน่เหรอ
ไงโนบิตะ นี่พกร่มมาทำไมจะบ้าเหรอ
ใช่ฟ้าออกจะใสขนาดนี้อ่ะ
เจ้าสีเหลืองบอกว่าฝนจะตกน่ะ
หุ้ยร่มนี่มันโง่เหมือนโนบิตะเลยแฮะ
เรดาร์ฟ้าฝนบอกว่าวันนี้อากาศแจ่มใส 98.76% เลยนะเนี่ยนะไม่ตกหรอก
ถ้าจะให้ฝนตกก็ต้องแห่นางแมวละมั้งนะ เชยชะมัด
ฉันก็ว่าฝนไม่ตกเหมือนกันน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย ฝนตกแล้ว
เฮ้ยฝนตกเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เปียกหมดเลยไม่ได้เอาร่มมาด้วยอ่ะ
เอาไงดีล่ะแอน
วิ่งผ่านไปเลย
นี่ฟังอยู่เปล่าแอน
อะเฮ้ยเฮ้ยลุยลุยลุย
เฮ้ย เอา รอด้วยแอน
ว้า
เอ้าชิซุกะ
รู้เงี้ยพกร่มมาก็ดี
อ๋อ เออ นี่เดี๋ยวฉันเดินไปส่งที่บ้านแล้วกันนะ
อ๋อ ขอบใจมากเลยนะโนบิตะ
<laughs> ทำได้ดีมากเลยเจ้าสีเหลือง
อ๋อสีเหลืองน่ะอยากจะออกไปเดินเล่นน่ะโนบิตะพาไปทีดิ
โอ้โหยฝนตกหนักขนาดนี้ใครอยากจะออกไปแล้ว
โอ้โหสีเหลืองนั่นอยากออกไปมากเลยนะ
อืม อืม อุ้ยเอาแต่ใจเหลือเกินนะเรา
อ้าว จะออกไปเหรอลูก
ครับไปแป๊บหนึ่งฮะ
หน้าฝนผ้ามันแห้งยาก อย่าเปื้อนกลับมาล่ะ
รู้แล้วล่ะครับ มีเพื่อนเป็นร่มนี่วุ่นชะมัดเลย นี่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 อย่าคึกมากนักสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้โห แย่แล้ว โดนดุแน่ๆเลย ถ้าชอบฝนนักแล้วก็อยู่ที่นี่ไปก็แล้วกัน ให้ตายสิจะแก้ตัวกับแม่ยังไงดีอะทีเนี้ย หรือว่าเราจะพูดแรงไป สีเหลือง สีเหลือง หรือว่าเมื่อกี้ นี้ มัน ไปกับรถเก็บขยะแล้ว
โนบิตะไปนานจังเลย
โดราเอมอน
อ้าวอะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือว่า สีเหลืองอะ
เฮ้ยต้องหาให้เจอก่อนถูกส่งไปบ่อขยะ เออไม่เจอเลยฮะ
หายไปไหนกันแน่นะ
เฮ้ยตอนเช้าไม่เห็นมีฝนสักหยดมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย ฮะเอ๊ะ
หาจนทั่วแล้วก็ยังไม่เจอ มีแต่ต้องตัดใจแล้วละมั้ง
ฉันผิดเองแหละ
พ่อกลับมาแล้ว
จะเอ๋ย
สีเหลือง
โอ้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 
สีเหลือง
โอ้ลมมันพาไป
สีเหลือง
เฮ้ย
อุตส่าห์กลับมาหาฉันเหรอ <laughs> ฉันขอโทษนะสีเหลือง
<laughs> โล่งอกไปที
ฮะ
โลรายากิเฮ้ยอร่อย
ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกอีกก็ดีเนาะสีเหลืองเนาะ <laughs>